ต้อนรับเข้าสู่ SPTH พวกผมนายอาร์มวันนี้เรามาอยู่ในเกม เรือรบเดือดๆอีกสักเกมหนึ่ง ชื่อเกมว่า Modern Warship ทุกคน ก็ คล้ายๆ World of Warship แหละ การเล่น แต่ว่าหลักฟิสิกส์หรือกราฟิกต่างๆ ก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าที่จะแตกต่างก็คือเกมนี้จะเล่นง่ายแล้วก็จบเร็วกว่าไม่ต้องไปเล็งอะไรยากๆ แล้วก็จะมีปืนบางปืนที่เป็นระบบ auto ด้วย <laughs> เนี่ยแหละชอบ แล้วก็แต่ว่าที่สำคัญเกมนี้ก็คือจะมีเรือหลากหลายนี่มาดูที่มุมซ้ายล่างเลยทุกคน ทางเรือก็คือ จะมีหลักเรือหลากหลายประเภทมาก ของผมก็จะเป็นเรือที่ ผมเรียกเรือเร็วแล้วกันค่อนข้างเร็ว damage อาจจะไม่หรูหราแต่ว่าค่อนข้างเร็ว เอาไว้เปิด map อะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็นี่เรือบรรทุกเครื่องบินทุกคน ประเภทเรือบรรทุกเครื่องบิน แล้วก็เกมนี้เราสามารถควบคุมเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินได้ด้วยนะลำนี้ก็จะ หนาๆเลย แล้วก็จะมีเรือ ของเรือดำน้ำ เรือดำน้ำอยู่ไหนแป๊บนึงนะ นี่มีเรือรบธรรมดา นี่ยามาโตะ คุณไหมชื่อดูปืนนี่ปืนใหญ่ โหดมากๆอย่าเข้าไปใกล้เรือลำนี้นะแตกนี่เรือดำน้ำโหแบบไซส์บักเอกเลยอะลำนี้ ดูดิทุกคน ก็จะพก missile มา35ลูกได้มั้ง เยอะเกินแบกไปไหน ก็มีเรือแปลกๆเรือแปลกๆอย่างเรือนี้ <laughs> ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าซึ่งเป็นเรือที่มีอยู่จริง ก็ไปค้นประวัติได้จำไม่ได้แล้วว่าชื่อ ภาษาไทยชื่ออะไรนั่นแหละนะแล้วลำเนี้ยฮามากมันก็ กึ่งลอยกึ่งบินนะอยู่เหนือน้ำนิดๆก็แต่ว่าตอนนี้ผมเวลยังไม่ถึง <laughs> เวลแค่ยังไม่ถึง10เลย ก็ค่อยๆเล่นไปทุกคน เล่นง่ายด้วยทุกคน เราไม่จำเป็นต้องชนะหรืออะไรเงี้ยเราแค่ทำ damage ต่อเกมให้ได้เยอะ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็อยู่หลังๆไว้อย่าไปตายคนแรกแค่นั้นแหละ <laughs> ถึงทีมจะแพ้แต่ว่าสุดท้ายเราทำ damage ได้เยอะก็ได้เงินกลับมาโห เยอะเหมือนกัน ก็แบบพูดอาจจะไม่เห็นภาพ นั้นเดี๋ยวไปเล่นสตาร์ให้ดูก็โหมดการเล่นก็จะมี3โหมดกำหนดเองออฟไลน์แล้วก็เกมด่วนแน่นอน เรากดเกมด่วนเพื่อเล่นออนไลน์แหละ เจอผู้เล่นอื่น ซึ่งเกมนี้ยังไม่มีโหมดเขาเรียกว่า rank นะจัดอันดับอะไรเงี้ย ก็เนี่ยค้นหาแมตช์ไม่นาน เนี่ย หมุนติ้วๆไปสักพักก็เดี๋ยวก็เจอแล้ว แล้วก็เกมหนึ่งก็จะมี10ลำ แบ่งฝ่ายละ5ใช่ไหมใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> เข้าไปเดี๋ยวก็เห็นดู frame rate ด้านบนขวาทุกคนไม่กินสเปคมากดู map ขนาดเป็น map ฝนตก อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้กินสเปคนะทุกคน ค่อนข้างดี ตรงนี้แหละ นี่ขั้นแรกเราก็นี่บินฮอทุกคนสำรวจ เกมนี้เราควบคุมฮอได้ดูดิ โอ้โหกราฟิกอย่างสวยทุกคน สมจริงมากๆ <laughs> สมจริงมากๆมาฝั่งนู้นเขาบินมาเหมือนกัน ซึ่งเราไปออกกรุ๊ปก่อนทุกคนเราอย่าเปรี้ยวอยู่เดียวสู้ไม่ไหว นี่ยิง missile กับตอร์ปิโดไปปืนใหญ่เราก็มีทุกคนปืนใหญ่ หน้าที่เราคือออกกู้เพื่อน เราทำหน้าที่ได้แค่นี้แหละเราสู้เขาไม่ไหว นี่หลอยไปทุกคน โดนไป 14,000นี่เล่นง่ายไหมทุกคนไม่ต้องเล็ง มี missile auto อะไรเงี้ยปืนใหญ่ก็เช่นกันยิงไปมั่วๆสุ่มๆไปมีอะไรก็กดยิงไป ทำ damage ไป 30,000 แล้วเนี่ยหน้าที่เราทำแค่นี้ทุกคน อยู่หลังๆเราก็ยิงเพราะว่าปืนมันยิงไกลละ ลำนู้นน่าจะแตกในไม่ช้า 50,000 แล้วทุกคน เนี่ย ยิงไปเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณเงินยังไงต่อตาเพื่อนเรานี้เอ้ยลำเดียวกันเลยฝาแฝด ก็วิธี ง่ายๆก็คือกดเนี่ยยิงไปทุกคน ทำ damage น่าจะเงินที่เราจะได้ก็คือครึ่งๆเลยต่อตาต่อเกมนั้นเนี่ย 70,000 เราก็น่าจะได้สัก 40,000 35,000 ถ้าแสนนึงก็ได้สัก 50,000 แล้วผมมีไอ้นี่ด้วยไงเป็นแบบเหรียญตาพิเศษก็คือได้รับคูณ2อะไรพวกเนี้ย1วันบัญชีพิเศษพรีเมียมอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้เติมนะทุกคนเกมนี้ไม่ต้องเติมเลย เราแค่ login รายวันก็จะมีอย่างเงี้ยให้มาเรื่อยๆเฮ้ยทำไมเรายิงลำนี้ไม่โดนเลยวะ เป็นเรือดำน้ำหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมยิงไม่โดนเลยแปลกใจมาก ค่อยๆค่อยๆไปทุกคน เราต้องรักษาระยะห่างสุดขอบ map แป๊บนึงทุกคน ตอนนี้เราอยู่สุดขอบ map เราเลี้ยวหน่อย อ้อมสกไกลไปหน่อย อ้อมมาสุดขอบ map บอกว่าเรือเรามันเร็ว งงเลยแป๊บเดียวขับมาสุด map ดูดิวิ่ง35ปกติลำอื่นเขาจะวิ่งกันหลักสิบอะหลักสิบนี่ก็ถือว่าเร็วแล้ว20นี่ก็มีไม่กี่ลำนี่ลำนี้ล่อไป30ไม่แน่ใจว่ามีลำไหนเร็วกว่านี้ไหม แต่ว่าลำนี้ก็คือสุดๆเหมือนกัน เรื่องความเร็ว แล้วยิงลำนี้ไม่เข้าเลยเลือดไม่ลดเลยทุกคนอุ้ยเขาเห็นเราแล้ว สวยแล้วทุกคน เราน่าจะหยาบ อุตส่าห์อ้อมมาหลังสุดอย่างนี้เขาก็ยังจะมา เฮ้ยนี่เราใช้ flare ล่อทุกคน flare สำคัญมากเวลาเขายิง missile มาเราก็กด flare ล่อไว้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เอาไว้หลบ missile ศัตรู จะมากันอีกลูกปะใช่ไหม ผมไกลๆนี่เราซูมนี่ไงมา เขายิงเราใช่ไหม กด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 โอ้ยเกียร์ไปแล้วนี่ขนาดโดนถากๆกันนะ ทำไมเรือเขาไม่ลดเลยล่ะ เรือเขาอูตาปีโดหมดแล้วทุกคน <laughs> ข่าวร้ายก็คือตอร์ปิโดเราหมดเลือดเขายังไม่ลดเลย ทำยังไงดีล่ะ ทำยังไงดีล่ะจ้า ดูดิเลือดเขาไม่ลดเลยทุกคน ตอร์ปิโดหลบไว้เอาฝั่งเราเหลือเรือลำเดียว ก็คือเรา <laughs> เพื่อนตายหมดแล้วก็ว่าทำไมเขามาลุมเราโอ้โหสวยแล้วทุกคน ไม่ต้องไป ฝืนอะไรมากเลยตอนนี้เราคุมแล้วได้เงินมาละ วิ่ง35มากทุกคนเร็วมาก ยิงหลบไป อ๋อ เอื้อ เอื้อ เจ็บเจ็บ แตกไม่ไหวทุกคน ก็เกมนี้ดูดิเงินได้ประมาณ 40,000 ค่อนข้างเยอะนะ ดูดิทุกคนเลเวลสำคัญมากดูดิฝั่งเราเลเวล14อะไรพวกนี้กันดูฝั่งเขา17 17 สองลำเนี่ย ถ้าเกิน17ถ้าเกิน15ก็คือเขาจะอยู่ใน tier 3ได้ละมั้งถ้าจะไม่ผิดนะซึ่งมันเป็นเรือที่โกงมาก เติมไหมทุกคน 2,000 ไม่เอาไม่มีตังค์ถ้าได้เรือลำนี้มานะโหดมากๆไปนี่แหละไม่ยากทุกคนคร่าวๆ แล้วก็จะมีเวิร์กช็อป ก็คือการตกแต่งอุปกรณ์ไม่ใช่ตกแต่งอัปเกรด ใช้ไอ้เขียวๆขวาบนเนี่ย ซึ่งเนี่ยแหละ ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะ อัพได้ ดีเลยตรงเนี้ยเราจะได้มีปืนแรงๆแล้วก็นี่ซื้อพิเศษด้วยเพราะว่าตอร์ปิโดบางลูกก็จะโหดกว่าเราก็มานั่งดูอะไรเงี้ยเครื่องบินก็เช่นกันเครื่องบินลบไปเลยอะไรเงี้ย ไปสวยมาก ก็ไม่เสียเวลาอีกสักเกมไปทุกคน เปลี่ยนเรือไหม เรือลำนี้มัน ถ้าเรือลำนี้ยิ่งกากเลยนะ ไปกดให้ดูทุกคนใช้ มาดูกัน มาแต่เมื่อกี้เพื่อนตายหมดเลยนะเหลือเราลำเดียว เพื่อนแบบไม่ไหวฝั่งเขาก็เกินไปเลเวลก็สูงไป นี่แหละสิ่งหนึ่งที่ควรปรับในเกมนี้ก็คือการจับคู่ จับมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน ไม่คนแต่ละคนเขาทักทายมาฮัลโหล เราหยิ่งเราไม่ต้องตอบ <laughs> เราเลี้ยวซ้ายเอ้ยลำเดียวกับเมื่อกี้ที่เราใช้เลยทุกคน ไปด้วย ขึ้นฮอกันทุกคน Take off helicopter เว้ย เร็วไปแล้วไอ้ฮอบ้า เขาเห็นเราแล้วเขายิงตอร์ปิโดมาแล้ว ทำไมมันช่างรวดเร็วเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห รู้สึกได้ถึงอันตราย เขาคงไม่ได้เล็งเราอยู่ใช่ไหม โอ้โห กี่ลูกกันเลงเราอยู่ ทำไมมัน ก็ต้องมาเลงเรือน่ารักน่ารักเนี่ยลำนี้วิ่งแค่16เองทุกคน อย่างลำเมื่อกี้ก็คือวิ่งไปอยู่ที่ โอ้โห ดูดิ flare สำคัญมาก ไม่งั้นไอ้10กว่าลูกนั้นโดนเราเละๆ แล้วดูดิเขายิงมาอีกแล้วว่าเขาน่าจะเวล20กว่าๆกันอะ โกงไปแล้วทำไมจับคู่ได้ห่วยขนาดนี้ในเกมนี้ ไม่ดีเลย เอื้อตุ้มไปหนึ่งนัด ไม่ไรไม่ไร ทำไม่เยอะเราอย่าเพิ่งใช้ flare เพราะว่า flare เรามีจำกัด ต่อเกมหนึ่งเราจะใช้ flare ได้ประมาณ7ครั้งทุกคน ส่วนพยาบาลหรือ med kit หรือที่ซ่อมอะไรเนี่ย ให้เลือดเรือเพิ่มเนี่ยก็จะ5ครั้ง ส่วนฮอเราเนี่ย ไม่ทันทำอะไรเลือดลดไปครึ่งละ หลบก่อน หลบหลังภูเขาหลังเกาะ ใช้เกาะไปกำบังก่อน ไม่งั้นสู้ไม่ไหวทุกคน เรายังไม่เห็นเรือศัตรูเลยฝั่งนู้นนะเห็นแค่ลำนู้นลำเดียว ก็ล่อกันมายิงแบบยับเลย นี่เหมือนเขาจะโผล่ประมาณซ่องนี้ทุกคน เราก็ ไม่จะโผล่เนี่ย จะยิงแล้ว ยิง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  จังหวะหลอยทุกคน นี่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  โดนเปล่านะอุ้ยมีเรือดำน้ำอยู่ข้างล่างทุกคน เจอแล้วเรือดำน้ำเราไม่มีตอร์ปิโดด้วยตอนนี้ ไอ้ลำนี้ใช่ไหมที่ยิงเรา ถล่มถล่มให้ยับ โอ้ยเจ็บ ยิงไม่โดนเลย 20,000 เอง ตายไม่ใส่ไม่ต้อง เขาไล่ต้อนเรามาแล้ว อย่าเข้ามา จะเข้ามาทำไมเนี่ย จะเข้ามาทำไมเนี่ย จะเข้ามาทำไมเลือดแตก แตก ผมแตก โอ้โห ไม่ไหว โอ้แต่ดีทำ damage ตอนสุดท้ายได้ประมาณ 80,000 นี่แหละทุกคนถึงจะแพ้แต่ว่าเก็บเวลไปดูฝั่งเวลเรา โอ้ดูฝั่งเขา ถึงจะมีเวลน้อยๆแต่ก็ดูคนเวลเยอะดิ18เลยอะ17เลย ฝั่งเราเนี่ยสูงสุด13แล้วจะเอาอะไรไปสู้ทุกคนนี่แหละ อยากให้แบบปรับโหมด จับคู่นิดนึงว่าแบบ เลเวลใกล้เคียงกันหน่อยถ้าแบบห่างก็ห่างเกินอ่ะสู้ไม่ไหวแน่นอนทุกคนเสียเปรียบ ก็เป็นเกมประมาณนี้ทุกคนถ้าใครแบบ ว่างๆไม่มีเกมเรือก็แนะนำเลย สนุกไม่แพ้กัน ถ้ามีเกมอะไรแนะนำถ้ามีเกมอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวมาแนะนำให้เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายจุ๊บๆ